สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องหัวไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรลดเลือนริ้วรอยช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะหน้าขาวใสไวมากๆเลยนะคะสูตรนี้ผิวเต่งผิวตึงเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้นมผงนะคะนมผงที่ชงให้ลูกๆเราดื่มเลยนะคะในส่วนของนมผงนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ยังช่วยกระชับรูขุมขนนะคะเขาสุดยอดจริงๆนะคะในส่วนของนมผงนะคะเราจะใช้นมผงอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปตัวนี้คือ ผงเปลือกส้มนะคะ เปลือกส้มแบบนี้เลยนะคะ ที่เราปอกกินแบบนี้แล้วเราก็เอาไปตากแห้งนะคะส่วนตัวเอาไปตากแห้งพอก็แห้งปุ๊บ เราก็มาปั่นแบบนี้ไว้ใช้นะคะในส่วนของผงเปลือกส้มเขาจะสุดยอดเลยนะคะเขาจะวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยสรรพคุณเยอะแยะเลยนะคะในเปลือกส้มเนาะเขาสุดยอดจริงๆเลยนะคะ ไปทดลองเอาไปตากให้แห้งแล้วก็เอามาบดไปใช้แบบนี้แหละคะเรามาใช้พอกหน้าใช้ทำครีมสารพัดประโยชน์เอามาไว้ทำน้ำมันทำอะไรได้หมดเลยนะคะเราจะใช้ผงส้มอยู่ที่ประมาณ1ช้อนชานะคะ นี่นะคะต่อไปนี่เลยนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของนมผงนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตค่ะโทษทีค่ะพูดผิดค่ะ โยเกิร์ตนะคะเขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสสุดยอดจริงๆเลยนะคะเราจะพอกเฉพาะโยเกิร์ตนี้ก็ได้นะคะเราสามารถทำได้ทุกคืนทุกวันเลยนะคะในส่วนของโยเกิร์ตเนาะเราก็จะใช้อยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะในส่วนของโยเกิร์ตนะคะ ใส่ไปก่อน2ช้อนชานะคะไปนะคะ ส่วนตัวว่าพอดีแล้วนะคะ ไม่ข้นแล้วก็ ไม่เหลวเกินไปนะคะเรามาพอกกันเลยค่ะนี่เลยนะคะใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มี ใช้หลังช้อนที่เราผสมนั่นแหละค่ะอย่าไปซีเรียสนะคะทุกคน มีอะไรเราใช้อันนั้นค่ะ นี่ค่ะเราพอกไปเลยค่ะ น่าจะใสมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เราพอกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก 20-30 นาที หรือแล้วแต่เรามีเวลานะคะ อย่างเราไม่มีเวลา 10-15 นาที แล้วเราก็ไปล้างออกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนล้างออกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาที่ไปล้างออกมาแล้วนะคะ หน้าเต่งตึงหน้าใสออกมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือหน้าสดๆนะคะ ล้างมายังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ล้างมาเช็ดให้แห้งแล้วก็เอามาให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ เต่งตึงมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ผิวใสออกมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่สดที่ใสห่างไกลริ้วรอยนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ